สวัสดีครับ แนะนำวิธีการ Fix IP Addrrss นะครับ เครื่อง Sunmi Cloud Printer นะครับ อันดับแรกก็เอาเครื่องมาเสียบปลั๊ก แล้วก็เปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราสิ่งที่ต้องใช้คือสาย USB Type C แบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เสียบเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ โอเค ก็เสียบเลย เพราะการตั้งค่า IP Address นะครับ เราจะทำบนคอมพิวเตอร์นะครับ นี่ครับ เสียบให้เรียบร้อยนะครับ ใส่กระดาษอะไรให้เรียบร้อยเลยพร้อมใช้พร้อมใช้นะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็มาเสียบเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Sunmi Cloud Printer Utility นะครับ เปิดขึ้นมาแล้วกด Connect ครับ Allow Access ไปนะครับ ก็จะเจอเครื่องพิมพ์ของเราที่เป็น USB นะ เป็น USB แล้วกด Connect ครับ แล้วก็คลิกเลือกเครื่องพิมพ์เราที่เป็น USB ก่อน แล้วกด Connect แล้วก็ไปที่แถบ Wi-Fi ครับ นี่ อันดับแรกเลยคือเราต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ นี่ก็กดเนี่ย กด config SSID ใส่ชื่อ Wi-Fi ของเราเข้าไปครับ ชึบแบบนี้ ตัวเล็กตัวใหญ่ต้องถูกต้องนะครับ ไม่รองรับ 5G นะ รองรับเฉพาะ 2.4G เท่านั้นครับ แล้วก็ password ครับ ใส่แค่ชื่อ แล้วก็ password Wi-Fi ที่ว่าเรากดโอเคไปเลยครับ
Network disconnected. Wi-Fi connected.
นี่ครับ มันจะพูดอย่างนี้นะครับว่า Wi-Fi connected แล้วไฟสีน้ำเงินก็จะติดค้างแบบนี้นะครับ คือเครื่องต่อ Wi-Fi แล้ว ทีนี้เราจะต้องพิมพ์ config ออกมาดูก่อนนะครับ ว่าเครื่องตอนนี้ได้ IP เลขอะไร โดยการกดปุ่มด้านใต้เครื่องมันตรงนี้นะครับ 2 ครั้งครับ จึกๆนะ 1 2 3 จึกๆ แบบนี้นะครับ
Network self-checking. Please wait a moment.
รอสักครู่
Network self-checking. Please wait a moment.
เดี๋ยวมันจะพิมพ์ออกมา
Network self-checking. Please wait a moment. Network self-checking. Please wait a moment.
โอเค แล้วก็ดูข้อมูลในใบนี้นะครับ ในส่วนของที่มันเขียนว่า IP address นะครับ ในส่วน Wi-Fi เนี่ย ซึ่งเลขณปัจจุบันเนี่ย เครื่องได้รับ IP เลขนี้มา 192.168.1.144 เลขนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราเอาเลขนี้ไปใช้เลยเนี่ยก็ได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีโอกาสที่เลขมันเปลี่ยนนะครับ ถ้าเลขมันเปลี่ยนเนี่ย เวลาเรา config ไว้ในโปรแกรมหรือแอปเนี่ย มันก็จะพิมพ์ไม่ออก เพราะว่าเราต้องมาตามหาว่ามันเปลี่ยนมาเลขไหน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีวิธีการ fix IP address ไปเลยนะครับ fix เลขไปเลย ก็มาที่คอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งนะ เราก็จำเลขนี้ ซึ่งผมจะให้ fix เป็นเลขที่มันแจกมานี่แหละ เป็นเลขเดียวกันไปเลยนะครับไม่ต้องคิดมาก ไปที่คอมพิวเตอร์อีกทีนะครับ สาย USB อย่าเพิ่งเอาออกนะครับ นี่แหละ เห็นตรงด้านนอกเนี่ย มันจะมีเขียนอยู่ว่า IP address static เนี่ย ก็ให้เราเอาเลขที่มันแจกมาสักครู่นี้ใส่เข้าไปเลยครับ 192.168.1.144 นะครับ อันนี้สำหรับที่ คนไม่ต้องคิดมากนะ ก็ใส่เลขที่มันแจกมาเนี่ยแหละ แต่ถ้าใครอยากจะ fix เป็นเลขอื่นก็ตามสบายเลยนะครับ ต่อไป Netmask นะครับ ให้ใส่เป็น 255 นะ 255.255.255.0 นะครับ ใส่ตามนี้เลยนะ แล้วกด save ครับผม ปุ๊บ save นะครับ
ใส่ของมีโอ้โหอันนี้ตุนปะเนี่ย
กลับมาดูที่เครื่อง เดี๋ยวเราจะลองพิมพ์ config มาอีกทีหนึ่งนะครับผม ทำเหมือนเดิมนะ กดทางใต้2ครั้ง จึ๊กจึ๊ก
Network self-checking. Please wait a moment. Network self-checking. Please wait a moment. Network self-checking. Please wait a moment. Network self-checking. Please wait a moment.
โอเค มาดูกัน เนี่ยครับ มันจะมีอีกส่วนหนึ่งเพิ่มเข้ามา มันชื่อว่า Wi-Fi Fix นะครับ เมื่อกี้นี้มันจะมีแค่ Wi-Fi ธรรมดา แต่ตอนนี้จะมี Wi-Fi Fix มาด้วย คือเลข 192.168.1.144 นะครับนี่ ก็คือ fix ไว้แล้ว ก็คือเราไม่ต้องกลัวแล้วว่าเครื่องนี้ IP มันจะเปลี่ยนแปลงไปไหนนะครับ มันจะไปเลข 144 เดี๋ยวทดสอบใช้งานกันหน่อย ชึบก็เอาผม test จาก Royworth POS นะครับ เข้า Setting เครื่องพิมพ์ เป็น Ethernet นะครับ แล้วเราก็กรอกเลข IP นี้เข้าไป 192.168.1.144 แล้วก็พิมพ์ test เลย เรียบร้อยนะครับ ก็แค่นี้แหละก็ใช้งานได้แล้ว อันนี้เป็นวิธีการ Fix IP ที่ผมแนะนำนะครับ ใครเอาไปใช้แบบ Wi-Fi เนี่ยควรจะ Fix IP แบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ